ครองแชมป์ตลอดกาลกับ Toyota Fortuner สามจุดศูนย์ ตัว V คันนี้ได้เป็นโฉมแชมป์ปี สองพันสิบสาม สีบรอนซ์เงินดูแลง่าย ด้านหน้าได้เป็นกระจังหน้าโครเมียมแบบนี้ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ และมีสปอตไลท์คู่หน้าให้พร้อมเลย กระจกหูช้างมีมาให้ครบ บันไดข้างขึ้นลงสะดวกล้อแม็กเดิมขอบ สิบเจ็ด ยางดันลอปปี สองพันยี่สิบสี่ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างมีมาให้ครบ มือเปิดเป็นโครเมียมและมาดูภายในตัวรถกันสำหรับตัวนี้ได้เป็นสี two-tone ตัวเบาะใหญ่โตนั่งสบายกระชับตัวด้วย และไม่มีตะเข็บฉีกขาดพวงมาลัยเป็น multifunction จอเดิมจากโรงงานมีกล้องถอยหลังให้พร้อม navigator แอร์ดิจิตอลเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดแบบนี้ ใครที่ตามหาอยู่รถครอบครัวคันนี้มาพร้อมกับ cruise control ไฟท้ายได้เป็นไฟท้ายหลอดไฟแบบนี้มีโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบชัดเจนหมด สามจุดศูนย์ วี เอ็น Turbo พร้อมระบบ วี เอส ซี Toyota Fortuner สามจุดศูนย์ ตัว V ปี สองพันสิบสาม โฉมแชมป์ราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ลูกค้าสนใจจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ